รถแบคโฮเล็ก Yanmar vio ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ตัน สภาพดี พร้อมใช้งาน นำเข้าจากญี่ปุ่น ไม่เคยใช้ในไทย เครื่องยนต์ดีเซลสามสูบ แรงดี ปั๊มดี คอนโทรลสั้น ปั้มนิ้ว ทำงานเร็ว มีใบมีดดัน ล้อแทรคยาง ชั่วโมงทำงาน สี่พัน กว่าชั่วโมง มีใบinvoice ใบแจ้งจำหน่าย ทำสีใหม่ เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หก แปด เก้า เก้า ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆนะครับ